สวัสดีครับจาก เอ พลัส Auto นะครับ วันนี้ผมมาลองขับรถที่เราได้มาใหม่นะครับ เป็น Hyundai Stargazer นะครับ คันนี้เป็นรุ่น Smart หก ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ สามหมื่นสองพันหกร้อย กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเลขไมล์กำลังดีเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปเป็นรุ่น Smart หก หรือว่า Smart หก เนี่ยก็คือจะเป็นตัว หก ที่นั่ง ซึ่ง มันทำให้เวลาเรานั่งโดยสารหรือว่าผู้โดยสารด้านหลังนั่งเองเนี่ยจะรู้สึกสบายทุกที่นั่งเลย นี่คือความดีงามของรุ่น หก นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วตัว Smart หก เนี่ยจะราคาสูงกว่าตัวที่เป็น เจ็ด ที่นั่งด้วยซ้ำเนาะอ่าก็ทำให้เหมือนเหมือน feel แบบคนที่นั่งแถวที่สองเนี่ยก็จะเป็น feel แบบ captain seat ใช่ไหมแล้วก็ตรงกลางไม่มีไม่มีที่นั่งเนี่ยมันก็สามารถเดินทะลุไปนั่งแถวที่ สาม ได้ด้วย นี่คือข้อดีของ เอ่อตัวที่เป็นลักษณะของ Smart หก นะครับ เครื่องยนต์นี่ก็จะเป็นเครื่อง พันห้าร้อย นะครับ พันห้าร้อย ซีซีนะ ก็กำลังดีเลย ใช้ในเมืองก็โอเคนะครับ เวลารถติดก็ไม่ได้ต้องกลัวเรื่องไม่ต้องกลัวเรื่องแบบเอ้ยน้ำมันจะเปลืองไหมอะไรเงี้ยนะครับ ขับออกนอกเมืองก็ยังมีเรี่ยวแรงในการใช้งานอยู่ อ่ะก่อนจะออกไปอีกนิดนึงให้ดูดีไซน์ก่อน Hyundai ต้องยอมรับว่าเขาดีไซน์รถค่อนข้างค่อนข้างดูทันสมัยดูสวยเนาะ มีความเป็นแบบ unique อะมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไปนะเนี่ยเห็นไหมช่องแอร์อะไรเอ่ยนะครับที่วางของตรงนี้ก็จะมีช่องวางของให้ด้วยเนาะพร้อมไฟ ambient light เวลาเราเข้าในที่มืดจะมีไฟส่องออกมาเป็นสีฟ้านะครับอ่าเนี่ยวางของได้เยอะช่องเก็บของเดิมที่เป็นเก็บคู่มืออะไรก็ยังมีให้ปกตินะครับ มีแอร์แบบดิจิตอลนะใช้ระบบสัมผัสในการกดโหมด auto อะไรอย่างนี้ ปรับโหมดต่างๆ มีไล่ฝ้าด้านหน้าด้านหลัง สวิตช์ที่เอาไว้ปรับแรงลมกับอุณหภูมิก็กดง่ายนะครับเข้าถึงง่ายเนี่ยเห็นไหมแอร์ตอนหลังก็มีแอร์ตอนหลังก็ปรับแรงลมได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติที่ก็ขับง่ายด้วยนะครับมีโหมดการขับขี่มาให้ค่อนข้างหลากหลายเนาะมีโหมด smart นะครับก็คือคำนวณให้เราเองนะครับจากการขับขี่นะโหมด eco เพื่อประหยัดน้ำมันเวลาขับรถติดๆในเมืองนะครับโหมด normal ก็โหมดกลางๆทั่วไปจะได้ไม่อืดเกินไปไม่เร็วเกินไปแล้วก็สปอร์ตในกรณีที่อยากเร่งแซงหรือว่าต้องทำเวลาหรือว่าอาจจะแบบขึ้นเขาโดยที่เราไม่ต้องแบบ change เกียร์เองอะไรเงี้ยนะครับอ่าเนาะที่ผมบอกว่า change เกียร์เองได้ด้วยเพราะว่าอะไรเพราะมันจะมีโหมดที่เป็นแบบผลักไปทางขวาของเกียร์จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับแล้วเราเราเรายังสามารถ change เกียร์บวกลบได้ด้วยเนาะแต่จริงๆแค่ปรับไปทางสปอร์ตหรือตัว S เนี่ยก็เรี่ยวแรงเพียงพอแล้วนะครับในการขับเนาะ เดี๋ยวลองดูเลยดีกว่านะครับผมจะปรับไปที่โหมดเอ่อ normal ปกติเลยแล้วกันนะครับ ไป สิ่งแรกที่ต้องพูดถึงก่อนเลยจากที่คุณเห็นเนี่ยพวงมาลัยของเขาเนี่ยนอกจากหน้าตาจะมีเอกลักษณ์ที่ดูดีแล้วดูดูแบบดูทันสมัยแล้วเนาะการจับอะไรเนี่ยก็ถือว่าดีเลยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มีน้ำหนักที่เบามาก แต่ไม่ได้เบาแบบหวิวจนแบบมันจะดูแบบเอ้ยขยับนิดเดียวก็ก็เลี้ยวแล้วไม่ใช่นะมันจะประมาณนี้มันจะมีระยะฟรีให้ด้วยอยู่บ้างนิดนึงเห็นไหมมันจะไม่ได้แบบว่าหักปุ๊บไปเลยทั้งคันอย่างนี้ไม่ใช่นะครับมันไม่ได้คมขนาดนั้นนะตามสไตล์รถครอบครัวมันก็ต้องมีเผื่อนิดนึงเผื่อเราอาจจะแบบขับไปคุยไปกับคนในครอบครัวหรือว่าหันไปดูลูกดูอะไรเงี้ยบางทีเราจังหวะเราหักนิดนึงเนี่ยมันจะได้ไม่ไม่คมและอันตรายจนเกินไปนะครับแต่ย้ำว่าพวงมาลัยเบา เวลาเราขับแบบ ต้องเข้าซอกเข้าซอยถอยหน้าถอยหลังไปหน้าถอยหลังอะไรเงี้ยมันจะได้แบบขับง่ายเนาะมันจะรู้สึกไม่หนักต่อให้เราแบบ เอ่อนั่งโดยสารกันเต็มรถก็เถอะนะครับเนี่ย มี auto lock ให้ด้วยนะ เมื่อเราขับอยู่ในความเร็วขึ้นมาระยะหนึ่งน่าจะประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็จะล็อกให้เลยนะครับ ออกขึ้นมาบนถนนเนี่ยเห็นไหมก็ขับง่ายเรี่ยวแรงแบบมันมันมันไม่รู้สึกอืดนะครับ แม้ว่าจะเป็นเครื่องพันห้าคือตัวรถเนี่ยมันเป็นรถหกที่นั่งก็จริง แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นรถที่ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับ เนี่ย อันนี้เจอร่องเจอหลุมหน่อย ก็โอเคเลยช่วงล่างดีเลยนะครับอ่ะอันนี้หลังเต่าอันแรก อ่าปกติ นะครับ มันจะไม่ได้เป็น feel ที่แบบว่าก็นุ่มซะแบบโอ้โหมากมายอะไรนะครับ อ่าเนี่ย อ่ามันจะมีความรู้สึกรู้สึกถึงเสียงนะว่ามันตึงตังนิดนึงแต่พอมันผ่านไปปุ๊บมันจบเลย นะครับมันจะไม่มีความรู้สึกโคลงเคลงหรือโยกไปโยกมาต่อไม่มีนะครับนี่ดูนะ อ่าลองดูนะอันนี้ไม่เบรกนะอาจจะปล่อยเท้านะครับความเร็วประมาณ สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่าเร่งไป อ่าสมมุติว่าผมเร่งผมลืมเบรกนะอ่ะผมเร่งนิดนึง อ่าเห็นไหมคือมันมีเสียงตึงตังที่อาจจะชัดนิดนึงนะครับ แต่ ไม่ได้รู้สึกสะเทือนมาถึงพวงมาลัยนะครับแล้วก็ไม่มีการแบบโยกเยกอะไรด้วยไม่มีนะครับ เนี่ย ปึ้งตรงหยุดเลย อันนี้คือสิ่งที่ผมว่ามันค่อนข้างดีนะครับสำหรับรถสไตล์ครอบครัวแบบนี้นะดูเหมือนกับแบบอาจจะ โยกเยกน้อยอาจจะเน้นนุ่มอย่างเดียวเป็นหลักเนี้ยนี่ขนาดขับคนเดียวนะเพราะว่ารถครอบครัวบางรุ่นบางครั้งอาจจะช่วงล่างดีขึ้นมาถ้าเกิดว่าต้องนั่งเต็มรถนั่งหลายๆคันมันจะเหมือนกับช่วยถ่วงน้ำหนักอะไรประมาณนี้เนาะแต่คันนี้ไม่ต้องนะขับคนเดียวก็ได้ครับขับคนเดียวก็ได้เนี่ย เลี้ยวง่ายครับแล้วก็เนี่ยโหมด normal เนี่ยเหยียบคันเร่งนิดเดียวก็ออกมาแล้ว ปล่อยเท้ายังมีเรี่ยวแรงที่จะไหลไหลต่อไปได้ถึงแม้เราเรายังไม่เหยียบคันเร่งเนาะ เอาอันนี้เหยียบไป มีโหมดการลื่นไถลมาให้นะครับสามารถเปิดปิดได้ในกรณีที่เราอาจจะไปติดหลุมอะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถกดปิดได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าขับในถนนแบบนี้เปิดไว้ตลอดดีกว่านะครับ Drive Mode นะครับเปลี่ยนเป็นอ่ะ Sport Mode อ่ะ Sport Mode นี้ปุ๊บเนี่ยแรงกระชากจะมาให้รู้สึกได้นิดนึงเลย นะครับ แล้วเสียงเครื่องเหมือนมันจะมีความเหมือนมันจะดังขึ้นมานิดนึงเพื่อให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันกำลังเข้าสู่โหมดสปอร์ตนะรู้สึกว่าเออมันมีเรี่ยวแรงที่จะไหลไป อ่ะพอแตะคันเร่งนิดเดียวมาแล้วครับ รอบจะขึ้นเร็วมากเลย เนี่ยไปแล้ว อืมรถหกที่นั่งไซส์เล็กที่มีโหมดค่อนข้างครบครันนะครับมีเขาเรียกว่าอะไรนะควบคุมความเร็วอัตโนมัติก็คือ Cruise Control ก็มีมาให้นะครับมีการเขาเรียกว่าอะไรนะช่วยเตือนออกนอกเลนก็มีมาให้นะอ่า แน่นอนไอ้พวกฟังก์ชันที่แบบ Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รับสายวางสายปรับเครื่องเสียงอะไรบนเนี้ยบนพวงมาลัยก็มีให้ครบนะครับแล้วก็ย้ำว่าพวกปุ่มอะไรยังเรียบร้อยอยู่เลยเหมือนใหม่มากๆนะครับ อืม มันมีโหมดหนึ่งที่ผมชอบมากใน Stargazer คือในกรณีที่เรานั่งรถกันไปเยอะๆใช่ไหมครับนั่งรถกันไปเยอะๆแล้วก็แบบมีมี ผู้โดยสารนั่งแถวหลังไปด้วยมีเด็กๆนั่งไปมีผู้ใหญ่อะไรนั่งไปแล้วแบบเราเดินทางไกลเดินข้ามเดินทางข้ามคืนแล้ว คนแถวหลังจะต้องนอนหลับพักผ่อนใช่ไหม เวลาเราเปิดเครื่องเสียงเนี่ยบางครั้งคนขับก็อยากจะเปิดเครื่องเสียงเพื่อให้ตัวเองแบบเขาเรียกว่าไม่ง่วงใช่ไหมครับอะไรเงี้ยอาจจะฟัง The Ghost ก็ได้นะเออเนี่ยเราขับรถไปปุ๊บใช่ไหมมันจะมีคำว่า quiet mode อันนี้คือเป็นโหมดที่ผมชอบนำเสนอเป็นเป็นพิเศษเลยก็คือกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ไม่ว่าเราจะเปิดเพลงอะไรอยู่ก็ตามเราจะเปิดความดังประมาณอะไรก็ตามถ้าเกิดว่าผู้โดยสารแถวหลังเริ่มหลับไปแล้วใช่ไหมถ้าเราจะแค่ลดเสียงอ่ะมันก็จะกลายเป็นว่าไอ้ส่วนหน้าของเราก็เบาลงไปด้วยมันมันไม่ได้มันจะเบาทั้งคันกลายเป็นว่าเดี๋ยวเราก็คนขับอาจจะง่วงได้นะครับแต่ถ้าเรากด quiet mode ปุ๊บเนี่ยเครื่องเสียงนะครับเพลงที่เราเปิดเหลือก็ตามที่เราเปิดเนี่ย แถวหลังนะครับเขาจะปิดลำโพงให้เราเลย เขาจะปิดไปเลยนะครับแล้วข้างหน้าสมมุติเราเปิดเราเปิดดังมากข้างหน้าก็จะลดเสียงลงมานิดนึงให้มันเป็นความดังที่พอดีย้ำว่าไม่ได้เบามากนะเป็นความดังที่พอดีที่ลำโพงคู่หน้าจะยังเล่นให้คนขับเนี่ยได้ฟังอยู่อ่านี่คือข้อดีมากๆเลยนะนะครับด้านหลังที่เขาก็ปิดไปเลยไม่ต้องไปรบกวนเขาเราเองก็ขับก็ยังได้ฟังอยู่เพื่อแบบจะได้มีสมาธิในการขับรถนี่คือสิ่งที่ผมชอบมากใน Quiet Mode นะครับ แล้วก็นี่จอทัชสกรีนของ Hyundai Stargazer ทัชดีมากกดง่ายกดแล้วมาเลยปิดหน้าจอก็ได้ Display Off ก็ได้ อ่ามีเสียงเตือนผมข้ามเลนตรงโค้งพอดีเห็นไหมถ้าเส้นถนนเนี่ยแบ่งเส้นแบ่งชัดเจนเนี่ยเขาจะรู้เลยครับว่าเรากำลังคร่อมเลน เนี่ยเขาจะมีการเตือนเห็นไหมเห็นไหมนี่ผมพยายามแกล้งขับคร่อมเลนเขามีการช่วยดึงนิดนึงด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันคุ้มมากเลยอะฟังก์ชันมันจัดเต็มนะครับ อ่าไหมเขาจะมีการช่วยดึงให้ช่วยขับให้ช่วยประคองให้นะครับแต่ไม่ได้มีโหมดที่เรียกว่าแบบช่วยขับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเราเหมือนเราปล่อยมือได้นะไม่ใช่นะ อืมอันนี้ผมกลับไปที่โหมด เอ่อ Eco บ้าง อ่า โหมด Eco แน่นอนครับก็ตามชื่อประหยัดน้ำมันใช่ไหม เนี่ยอันนี้ผมรู้สึกว่าผมจะต้องเหยียบคันเร่ง ลึก ลงไปนิดเดียวนะครับเหมือนจะต้องเหยียบคันเร่งมากขึ้นนิดนึงเพื่อจะได้ให้มีแรงส่งออกไป นะครับ normal mode นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองอันนี้ผมเทียบจากจากจากเอ่อเขาเรียกอะไรนะขีดของน้ำมันกับที่เขาเขียนแสดงไว้นะครับ ตอนนี้ขีดของน้ำมันมันจะมีสี่ขีดเป็นหลักใช่ไหม เอ่อตอนนี้น้ำมันอ่ะอยู่ในโซนของเหลือประมาณช่วงขีดสุดท้ายแล้วใกล้ตัว E แล้วสามารถขับได้ อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับด้วยความเร็วประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ระยะทางที่ขับได้ก็คือประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับอันนี้คือเทียบกับน้ำมันที่อยู่ในเรทที่เป็นแบบ ขีดสุดท้ายอะบล็อกสุดท้ายนะครับอ่า ย้ำนะว่าโหมดเนี้ยมันมันเตือนจริงๆนะเนี่ยเตือนไวมากเลยถ้าถ้าถ้าถนนถ้าถนนมีเส้นชัดเจนนะครับ พวงมาลัยเขาจะมีความแบบ เอ่อตึงๆกับเรานิดนึงแล้วเพื่อให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคุณขับประคองดีๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแบบลักษณะเหมือนดึงกระชากเขาไม่ได้สู้มือขนาดนั้นนะครับอืม อ่าแต่กรณีที่เหมือนตอนนี้เส้นแบ่งไม่ค่อยชัดแล้วนะผมจะเอ่อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหาแล้ว รุ่นนี้ Smart หก นะครับ หรือว่า Smart หก เนี่ยมีเอ่อ blind spot ด้วยนะ มีเตือนมุมอับสายตาตรงกระจกทั้งซ้ายและขวานะครับให้มาเนาะ กรณีที่เราแบบอาจจะขับแล้วต้องระวังมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยเขาก็จะมี blind spot แจ้งให้เราเห็นนะครับ เนี่ยกรณีเหมือนเราจะเลี้ยวอย่างเงี้ยเลี้ยวชะลอรถอะไรเงี้ยพวงมาลัยมันด้วยความที่พวงมาลัยมันเบาอ่ะมันขับง่าย มันระวังง่ายนะครับ ช่วยลดอาการเหนื่อยล้าได้เลยนะ เวลาเราขับรถทางไกลอะไรเงี้ยแล้วต้องแบบขับทางไกลด้วยแล้วต้องไปเจอช่วงรถติดในเมืองอะไรเงี้ยพวงมาลัยเบาๆอย่างเงี้ยผมว่ามันช่วยช่วยได้เยอะนะ เอ่อหน้าจอเรือนไมล์ที่เป็นหน้าจอดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับถือว่า ก็คมชัดดีนะครับคมชัดดีแล้วก็ทำออกมาค่อนข้างสวยแบบดูมินิมอลแต่ก็สวยเออไม่ได้ดูแบบอะไรรกๆจนเกินไปนะครับสิ่งที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะ ก็คือไฟฉุกเฉินของเขาเวลากดไปเนี่ยมันจะกระพริบด้วยเราจะได้รู้ว่าเอ้ยบางทีเราเปิดใช่ไหมเราขับไปเราลืมปิดเนี่ยนะครับเราก็สามารถเห็นจากตรงนี้ได้เลยมันจะกระพริบให้อยู่เนาะแล้วก็กดปิดไปการเชื่อมต่อก็มีครบครันนะครับเอ่อช่อง สิบสอง โวลต์มาให้ ยู เอส บี ก็มีให้นะครับแล้วก็ที่ชาร์จ wireless ก็มีให้มาเหมือนกัน นะครับสำหรับมือถือที่รองรับนะก็สามารถวางแล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับผม ตัวฝั่งประตูเองเนี่ยก็มีการบุนุ่มมาบ้างนะเออมันจะมีหนังแบบบุนุ่มอ่อนๆมาให้ทำให้เวลาเราพิงขาไปเนี่ยมันก็จะไม่รู้สึกว่ามันแข็งซะทีเดียวนะครับจะมีความนุ่มๆอยู่นะครับที่เท้าแขนที่พักแขนอะไรก็อาจจะมีส่วนที่เป็นพลาสติกผสมอยู่บ้างแต่มันก็จะมีความแบบเป็น feel เหมือนหนังๆด้วยเหมือนกันนะครับให้ความพรีเมียมขึ้นมาหน่อยนะครับ ใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะผมว่าคันนี้คุ้มค่ามากนะครับราคาเนี่ยเราขายกันอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับดาวนะครับออกรถเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคือถือว่าคุ้มมากนะครับ ราคาถูกมาจากป้ายแดงเยอะมากนะครับผมใครสนใจทักมาได้เลยนะครับหรือว่าถ้าสะดวกเข้ามาดูรถจริงได้ที่ร้าน เอ พลัส Auto นะครับผมตรงถนนเส้นเจ้าฟ้าตะวันออกนะครับใกล้กับแยกถนนขวางเนาะเข้ามาดูได้นะครับมาลองขับได้เลยเนาะมากันเป็นครอบครัวก็ได้นะถ้าสนใจคันนี้มาลองนั่งด้วยกันแล้วก็ลองขับไปด้วยกันดูว่าเอ้ยชอบไหมอะไรเงี้ยชอบการขับขี่เขาไหมนะครับแต่ผมส่วนตัวนะที่ส่วนตัวผมว่ารุ่นนี้นอกจากดีไซน์ที่ดูสวยแบบดูมีเอกลักษณ์แล้วเนี่ยการขับขี่ก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับรถครอบครัวนะครับขับคนเดียวก็โอเคขับได้นะครับสนใจเข้ามาดูได้นะครับผมหรือทักมาทางออนไลน์ก็ได้นะครับออนไลน์ก็ได้เนาะเราก็สามารถให้ข้อมูลกับคุณลูกค้าได้เช่นเดียวกันนะครับติดต่อมาทางออนไลน์ได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับที่สละเวลาเข้ามารับชมชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงาน เอ พลัส Auto ด้วยนะครับผม